ค่ะทุกคนมาอยู่กับช่องคุณหนูแอนนานะคะ วันนี้แอนนะคะก็จะพาทุกคนมากิน แกงปลากระป๋อง เป็นเมนูเด็กหอนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบต้องการที่จะประหยัดงบอะไรอย่างเงี้ยเรามีแค่ปลากระป๋องแล้วก็วุ้นเส้นอะเราก็จะทำเมนูนี้ได้แล้วประหยัดประหยัดแล้วก็อร่อยด้วยทำกินง่ายๆที่หอกันได้เลยนะคะ ในยุคนี้เราก็ต้องประหยัดนะคะทุกคนนะคะไม่ได้ถ่ายไว้เนาะวิธีทำเมนูนี้ก็คือเราก็ตั้งน้ำมันก่อนเลยทุกคน อืม อร่อย เราตั้งน้ำมันเนาะแล้วพอน้ำมันเดือดแล้ว เราก็เอาพริกแห้งกับหัวหอม ใส่ลงไปได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีพริกแห้งหรือหัวหอมนะคะ แล้วก็แบบไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่มันก็จะไม่เผ็ดไง ถ้าเราต้องการแบบเผ็ดซ่าเผ็ดซ่าเราก็ต้องใส่เนาะ หรือแบบใส่พริกป่นก็ได้นะ ก็ กินได้เหมือนกันแต่นะ เราเน้นแบบ มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปอะเนาะ อืม อร่อยนะ ปรุงนะคะ แอมก็จะใส่ผงชูรส รสดี น้ำปลา ซอส โอเคแค่นี้ ใส่ลงไปแค่นี้ ก็เป็นแบบ เหมือนผัดอะ ทำเหมือนผัดเลยทุกคนแบบเหมือนผัดผัดปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นอะไรเงี้ย แล้วก็เติมน้ำลงไปให้มันเป็นแกงๆแบบสดๆน้ำเป็นซุปๆ ตามสะดวกทุกคนเลย ทำง่ายทานง่ายนะคะ ประหยัดด้วย ปลากระป๋องอย่างเงี้ย กระป๋องละ ยี่สิบสี่บาท สิบแปดบาท ไม่แน่ใจเหมือนกัน ปลากระป๋องเท่าไหร่ประมาณเท่านี้แหละ แล้วก็วุ้นเส้นอีกห่อละสิบกว่าบาท ก็รวมๆอะรวมๆก็เลยสามสิบอะ เราก็ได้แบบ กับข้าวหม้อใหญ่แล้วอะ ไม่สามสิบดิสี่สิบ สี่สิบกินอิ่มแล้วนะ คือจริงๆอ่ะ แอนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบประหยัดมากๆ แล้วแบบว่า กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามกินไม่ให้แบบว่าเกินวันละร้อย หรือวันไหนที่เรามีกับข้าว เราก็ทำกินเองอะไรเงี้ย เราก็สไตล์แบบเด็กแบบบ้านนอกอะเนาะ อยู่ในกรุงเทพ เพราะว่าเราก็ต้องเก็บเงิน เผื่อจะต้องเอาไปทำแบบอย่างอื่น ทำตามความฝันที่เราอยากจะทำ ถ้าเป็นที่บ้านนี่แม่ด่าแล้ว เคาะจานทำไม เดี๋ยวผีก็มาแย่งกินหรอก ไม่ได้นะ อยากกินต้องซื้อนะ เป็นผีก็ต้องทำงาน ไม่ใช่มาแย่งเรากิน เราก็ทำงานหาตังค์มาซื้อเหมือนกัน ถ้าคุณมาเพื่อที่จะมาแย่งเรา ไม่ยุติธรรมสำหรับเรา อันนี้เราแจ้งศูนย์ไหนได้บ้างคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หน่วยงานไหนช่วยเราได้บ้าง มีผีมาแย่งกินข้าวค่ะ ไม่ได้ เป็นคนขโมยปุ๊บ ก็ต้องโดนจับ เป็นผีขโมยปุ๊บ ก็ต้องโดนจับเหมือนกัน นี่คือความยุติธรรม ต้องยกจาน กินแบบนี้ อืม ถูกต้อง วุ้นเส้นอืดแล้ว คือทำแล้วก็ไปอาบน้ำไง ช้อนกลางไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะ อยู่คนเดียว ไม่ต้องกลัวติดโรค แต่เพื่อนก็ไม่ใช้อยู่ดี อืม อะไรดีอะ ทุกคนถ้าแบบ ถ้ารู้ว่าแบบต้องทำคลิปอะไรบ้าง มีไอเดียอะไรแนะนำด้วยนะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ ก็เลยนั่งกินข้าวแล้วก็อัดคลิป แล้วมุมกล้องก็จะดูไม่ค่อยน่ากินนะ แต่เน้นแบบฟีลประหยัดประหยัด หรือต้องทำ ทำกับข้าวไหม แต่มันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่อะเวลาทำอะ อืม เสร็จก็จะไปไลฟ์สดต่อเนาะ โซะ โซะน้ำแกงโซะ แอนก็จะกินแค่อันนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ประหยัดไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ประหยัด วันนี้เราก็มาประหยัดอีกรอบ ไม่ใช้ตังค์หนึ่งวันอะไรเงี้ย วันนี้จะไม่ใช้ตังค์เลย จะเป็นยังไง ซึ่ง วุ้นเส้นอันนี้เหมือนต้มไม่สุกอะแต่จริงๆมันสุกอะนะ อิ่มแล้วทุกคนไปทำกินกันได้นะคะ เมนูนี้ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ ทำเหมือนผัดเลย ทำเหมือนผัดหมูผัดกะเพราอย่างเงี้ย แค่ไม่ได้ใส่กะเพรา ทำเหมือนกันเลย แล้วก็เติมน้ำเยอะๆ มันก็จะเป็นแกงแบบนี้ ทำกินกันได้นะทุกคน ประหยัดมากสำหรับใครที่อยากประหยัด แล้วก็แบบต้องอยากจะต้องเก็บเงินไปทำอย่างอื่นเอยอะไรเอยอะไรเงี้ย ก็ทำเมนูนี้กินได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย